มาทำพิซซ่าแบบคนเมืองนะครับ อันนี้เป็นแผ่นข้าวแคบนะครับ เราเอาแผ่นข้าวแคบจุบน้ำนะครับ เราก็ใส่ไข่ไก่ที่เราตี๋เล็กน้อยลงไป จะอี้นะครับเพื่อนๆ แน่นะครับ ขณะนี้ชมช่องแอนกับโจ๊กอยู่นะครับ แต่ว่าเสียงตี้อู้นี่คือเสียงไอ้โจ๊กนะครับเพื่อนๆ ครับ เราก็พยายามเอาไข่นะครับ นี่นะครับ ตี ตี ตีเข้าไปแบบนี้นะครับ เมนูนี้นะครับ เหมาะกับสำหรับการกินกับกาแฟนะฮะ เหมาะสำหรับกินเป็นอาหารเช้า กินเป็นของว่างนะครับ เวลาเราทำเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่มีงา มีแป้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำเนาะนะครับ ใส่ไข่ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้นะครับ เฮาบ่มีเนื้อสัตว์นะครับ เพราะว่าสปอนเซอร์บ่ได้ส่งเนื้อสัตว์มาหื้อเฮานี่หลายวันละนะครับ เฮาก็เลยจะต้องใส่แต่ผักอย่างเดียวนะครับ เฮาก็ใส่ผักไม้ไส้เครือตี้เฮาชอบเข้าไปนะครับ เฮาชอบแบบไหน ที่จริงเฮาชอบเยอะนะครับ แต่ว่าวันนี้ในตู้เย็นบ่มีหยังเยอะนะครับ ใส่เต้าอี้ปอก่อนนะครับ นี่ ใส่ไปนะครับผม นี่นะครับ น่าสวยนะครับ ใส น่ากินนะครับผม นี่นะฮะ แล้วเราก็ซอสว่ะ แล้วเราก็เนี่ยครับ ราดซอสมายองเนสนะครับเข้าไปนะครับ นี่สีขาวนะครับ มายองเนสสีขาวนะครับ นี่ เอาจนหมดเลยนะครับ เพราะว่าใกล้จะเสี้ยงแล้วนะครับ วันนี้จ๋ำเป๋นต้องได้ไปช้อปปิ้งตี้อันห้างสรรพสินค้า เพื่อจะไปซื้อซอสซื้ออย่างเพิ่มเติมนะครับ สีขาว สีเขียว สีเหลืองนะครับ ยังบ่เข้ากั๋นเตื้อนะครับ เฮาก็ใส่นี่นะครับผม ซอสมะเขือเทศของดีนะครับผม จากไร่นะครับ ของชาวไร่มะเขือเทศนะครับ แบบนี้นะฮะ นี่นะครับ จริงๆ แล้วขั้นตอนนี้เฮาก็ใส่เนื้อสัตว์ได้เลยนะครับ จะเป็นไส้กรอกเป็นอะหยังนะครับ ก็ใส่ได้ไปเลยนะครับ ไส้กรอกปูอัดนะครับ อะหยังก็ได้ที่เพื่อนๆ ชอบใส่นะครับ นี่นะครับผม เฮาก็ใส่ผงออริกาโน่นะครับ ใส่ไปเยอะๆ เลยนะครับเพื่อนๆ นี่ นี่ อ้าว แล้วหน้าต๋ามันจะแบบพับครึ่งนะครับ ก็ต้องพับครึ่งสิครับเพื่อนๆ นี่ เฮาก็เอานี่ตบไปนะครับ ตบไปอย่างอี้นะครับผม เนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ น่ากินก่อครับ สำหรับพิซซ่าคนเมืองครับ ไอ้ยะ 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 ดา ดา ดา